เปิดคลิปวันนี้ครับด้วยความสดใสกับแปรงสีฟันบัสมีนะครับซึ่งจำหน่ายแล้วในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับและปีนี้แปรงสีฟันบัสมีเนี่ยครบรอบ 10 ปีพอดีครับซึ่งตัวนี้ได้รองรับจากกรมอนามัยนะครับในโครงการของแปรงติดดาวด้วยนะครับนับว่าเป็นแปรงสีฟันที่มีคุณภาพระดับสากลเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังมียาสีฟันบัสมีด้วยนะครับตัวนี้เป็นสูตรป้องกันฟันผุนะครับซึ่งจะไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีสารก่อมะเร็งใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดคลิปมาวันนี้ผมจึงมั่นใจที่จะใช้แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันของบัสมีครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองทดลองแบบนี้ดูนะครับตอนนี้ผมใช้ไวเลสกีต้าร์อยู่นะครับซึ่งไวเลสที่ผมใช้นะครับก็คือ Nux B2 นะครับตัวกีตาร์ผมจะใช้ตัว Transmitter นะครับเสียบอยู่แล้วก็ตัว Receiver เนี่ยผมจะเสียบไว้กับ Audio Interface นะครับแล้วเราจะบันทึกเสียงเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็คือจะใช้โปรแกรม Cubase อัดนะครับซึ่งตอนนี้สัญญาณไวเลสมันปกตินะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ใกล้กันไงมันเลยปกติ สัญญาณมันดังปกติเลยทีนี้สิ่งที่ผมจะทดลองก็คือ ผมจะขึ้นไปชั้น2ครับแล้วลองเล่นดูนะครับขึ้นไปอีกห้องหนึ่งลองเล่นดูแล้วก็ลองแบบปิดประตูห้องด้วยนะครับดูว่าระหว่างไวเลสที่อยู่ข้างล่างเนี้ยกับสัญญาณไวเลสที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่ผมขึ้นไปเนี่ยสัญญาณมันจะส่งถึงกันไหมนะครับจากที่หลายๆคนเคยทดลองเขาจะทดลองเป็นระยะไกลนะครับว่าได้กี่เมตร1เมตร2เมตร3เมตรไปเรื่อยๆแล้วเสียงมันจะค่อยๆขาดแต่ทีนี้ผมจะทดลองเป็นคนละชั้นกันแล้วก็ปิดประตูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นบันไดกันดูนะครับอันนี้ผมกดอัดเสียงไว้ก่อนนะครับก็คือจะคุยไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย อันนี้เราจะขึ้นบันไดไปชั้น2นะครับ อันนี้กำลังจะถึงชั้น2แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น2เรียบร้อยนะครับ ผมยังได้ยินเสียงอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ชั้น2ไวเลสตัวรับตัวส่งตอนนี้มันยังส่งสัญญาณปกติอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะเข้าไปห้องนอนนะครับเปิดประตูเข้าไปห้องนอน ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ห้องนอนแล้วนะครับตอนนี้ผมเปิดประตูไว้นะครับนี่ ไม่แน่ใจนะเกี่ยวกับสัญญาณหรือเปล่านะครับ ยังได้ยินเสียงแว่วๆมาอยู่นะครับทีนี้การทดลองต่อไปก็คือผมจะปิดประตูในห้องนอนนะครับนี่ปิดแล้ว ปิดเลย ปิดประตูเรียบร้อย เหมือนผมจะได้ยินเสียงแว่วๆอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงมันเต็มหรือเปล่านะเพราะผมปิดประตูไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่นะเดี๋ยวผมคัดเถิบมาทางนี้หน่อย นะครับ ทีนี้ห่างประตูมานิดนึง อันนี้ผมจับเสียงไม่ค่อยได้ละ นะครับแต่เดี๋ยวต้องลองลงไปฟังคลื่นเสียงใน Cubase อีกทีนะครับ ผมยังได้ยินเสียงแว่วๆแล้ว ผมว่าสัญญาณมันน่าจะส่งถึงกันได้นะครับขนาดปิดประตูไปแล้วแล้วอยู่ในห้องนอนนะเหมือนกับว่า ตัวรับตัวส่งเนี่ยอยู่ชั้น1นะครับแล้วผมอยู่ชั้น2เนี่ยอยู่ในห้องนอนเนี่ยเราก็สามารถอัดเพลงได้อยู่นะ เดี๋ยวต่อไปเราลงไปดูคลื่นเสียงกันนะครับเรียบร้อยละการทดลอง เนี่ยผมยังได้ยินอยู่เปิดประตูดู ได้ยินละ ตอนนี้กำลังจะลงไปข้างล่างที่เดิม มาดูผลลัพธ์กันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คคลื่นแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากการทดลองนะครับเมื่อกี้ผมได้เช็คคลื่นเสียงคลื่นเวฟใน Cubase แล้วก็ลองฟังแล้วนะครับปรากฏว่ามันจะมีช่วงที่สัญญาณมันค่อนข้างจะคอกแคกคอกแคกอะเหมือนมันจะขาดแต่มันยังไม่ขาดนะครับเหมือนมันสัญญาณมันเลือนๆครับเลือนลางเลือนลางอยู่เนี่ยผมจำได้เลยมันเป็นช่วงที่ผมเล่นตอนที่ปิดประตูห้องแล้วนะครับแล้วก็เดินเถิบเข้ามาแถวๆเตียงนอนนิดนึงนะครับ มันจะมีการส่งสัญญาณแบบไม่เต็มนะครับ ซึ่งเราอยู่คนละชั้นแล้วก็ปิดประตูด้วยแล้วก็เดินลึกขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าเสียงมันไม่ได้แบบหายขาดเลยนะ มันจะข้อแคกเลือนลางแค่นิดเดียวเองครับ แต่สรุปโดยรวมนะครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันยังส่งสัญญาณเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ ขนาดขึ้นไปคนละชั้นแล้วแล้วก็ปิดประตูแล้วก็เดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ มันก็ยังส่งสัญญาณเสียงได้ค่อนข้างดีแบบไม่หายขาดไปเลยนะครับ โอเคเลยครับ อาจจะเกี่ยวกับที่สัญญาณของไวเลสคุณภาพของไวเลสยี่ห้อของไวเลสผมว่าหลาย ๆ อย่างมันก็มีองค์ประกอบส่งผลหมดนะครับ ผมก็หวังว่าในการทดลองคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ